ชาวเน็ตซัดศรรามหลังได้ดูคลิปติ๊กโพสต์ซึ้งถึงพ่อ จากที่เราทราบกันดีว่าหนุ่มศรรามกับอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้เซ็นใบหย่ากันไปแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้ ซึ่งมีข้อตกลงว่าลูกสาวน้องวีจิอยู่ในความดูแลของฝ่ายชายหนุ่มเพียงผู้เดียว ในขณะที่ทางด้านติ๊กก็จะเจอลูกบ้างล่าสุดเกิดดราม่าอีกครั้งเมื่อติ๊กโพสต์คลิปสุดซึ้งก้มกราบคุณพ่อ พร้อมเผยว่าอย่าร้องไห้นะพ่อ สักวันพ่อต้องได้อุ้มวีจิได้เจอวีจิแน่นอนค่ะ หนูขอโทษที่ตัดสินใจทำอะไรลงไปโดยพลการไม่เคยปรึกษาครอบครัวตัวเอง นี่คือสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของลูก ขอโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ขอขมากรรม ขออโหสิกรรมนะคะ แฮชแท็ก ยิ้มสู้ๆแบบสันติวิธี แฮชแท็ก แม่ก็คือแม่แอดวีจิแท็กพิเทคตากับแม่รักวีจินะลูก ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์หลากหลาย พร้อมทั้งบอกว่าศรรามเห็นแต่ความรักที่ตัวเองมีให้ลูกแต่ลืมเห็นความรักของแม่ที่อุ้มท้องลูกมาหรือเปล่า การจะได้นอนกับลูกบ้างไม่ควรห้ามเด็กวัยนี้ต้องการความอบอุ่น น่าเห็นใจมากไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนมันจะใจดำอำมหิตได้ขนาดนี้ก่อนนะคะความจริงถึงพ่อจะหมดรักแต่ก็ควรให้ลูกได้มาเยี่ยมแม่บ้าง ให้แม่ให้ขาเขาอุ้มบ้างเถอะพ่อ